สวัสดีครับ วันนี้พี่ไบร์ทจะมาเป็นพี่เลี้ยงเด็ก เอ้ยไม่ใช่ จะมาเป็นแม่คนแล้วครับ พี่ไบร์ทพี่ไบร์ทอยากมีลูก แต่เกิดเหตุอะไรไบร์ทยังไม่มีแฟน มีลูกไม่ได้ไบร์ทต้องไปหาเด็กมาเลี้ยงไบร์ทจะไปที่สถานรับเลี้ยงเด็ก หรือว่าเป็นที่ที่แบบที่เราไปอ่ะเราจะเลือกเด็กมาคนหนึ่งเอามาเลี้ยงที่บ้านเรา ดีไหมไปไปกันเลยครับไบร์ทเดี๋ยวเราไปเรียกเด็กมาคนหนึ่งเราต้องเลือกเด็กที่น่ารักนะ
เราซื้อของเล่นเด็กซื้อที่ที่เลี้ยงเด็กมาแล้ว
ที่บ้านของเราเนี่ยพร้อมมากที่จะเลี้ยงเด็ก มีเปนอนด้วยไหนเปนอนอยู่ไหน อ๋อตรงนี้ไง เปนอนไบร์ทมีเปเยอะมากไบร์ทจะเลี้ยงเลี้ยงน้องกี่คนเนี่ย
คนเดียว
เลี้ยงคนเดียวแต่มีเปต้องสี่เป เดี๋ยวเราจะไปสถานรับเลี้ยงเด็กกัน ที่นั่นนะมีเด็กเยอะเลยนะไบร์ทอ๋อ เราขับรถคันนี้ให้น้องนั่งข้างๆได้
ใช่
โอเค ตอนนี้นะครับเราขับรถไปที่โรงพยาบาล มีเด็กๆที่เป็นเด็กกำพร้านะครับ ไม่มีคุณพ่อคุณแม่ วันนี้พี่ไบร์ทเลย
นี่
อยากจะมา
นี่
หาเด็ก โอ้โห เด็กเยอะมาก เอาคนไหนดี
คนนี้ไหมร้องไห้อยู่เลย
ไหนขอดูหน้าหน่อย อุ้ยร้องไห้ เอาคนนี้เหรอ
ใช
คนนี้เขามีลูกโป่งด้วย
่ ใช่ มีลูกโป่ง
ไปไหน เอากลับบ้านเลยเหรอ
ใช่
โอเค ตอนนี้เราได้แล้วนะครับ น้องคนนี้น่ารักมาก เราจะอุ้มน้องกลับบ้าน ใส่ไว้บนรถเลย
อันนะ
อุ้ยน้องเขาร้องไห้
มา
อุ้ยบายบายบายน้องอ่ะ น้องวิ่งหนี น้องวิ่งหนีอุ้มไว้
อุ้มไว้
น้องไม่อยากไปกับเราหรือเปล่า อยากไปไหมหนู หนูอยากไปไหม อยากไปไหมคะ อยากไปเหรอคะ อุ้ย หนูคนนั้นตั้งชื่อว่าอะไร
น้อง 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 น้องหิวนมแล้วก็จะแปรงฟัน
โอเค เริ่มเลยครับ เริ่มเลย
เลย
น้องคือแบบว้าวมากอะน้องเขาทั้งหิวนม ทั้งแปรงฟัน ทั้งง่วงนอน ไหนจะปวดอึด้วย ร้องไห้ใหญ่เลยไบร์ทตอนนี้พี่ไบร์ทรีบพาน้องกลับบ้านแล้วนะครับ น้องน่ารักจัง น้องถืออะไรด้วยอะอมยิ้มเหรอ โห พี่ไบร์ทพาหนูหน่อยสิ โอ้โหตอนนี้พี่ไบร์ทอุ้มน้องเข้าบ้านแล้วครับ ข้างในบ้านหลังนี้จะมีที่เลี้ยงเด็กเยอะมาก แล้วพี่ไบร์ทก็อุ้มน้องขึ้นมาดูครับ ว่าน้องต้องการอะไรมั่ง ตอนนี้นะครับ น้องหิวนม
น้องหิวนมไป
ตอนนี้เรากำลังชงนมกันอยู่นะครับ แต่พี่ไบร์ทอะยังชงนม ชงนมไม่เก่งเลยอะน้อง
กำลังทำอยู่
น้องนั่งน้องร้องไห้ใหญ่เลย ป้อนนมแล้วครับทุกคน ตอนนี้เราเริ่มป้อนนมแล้ว หู
ห้ามพ่นนะ
น้องคนนี้กินนม
ห้ามพ่นนมนะ
ไบร์ท ไบร์ทกินนมสามขวดเลยเหรอ
สามแล้วน้องพ่นนม
อุ้ย น้องพ่นนม
น้องพ่น
อุ้ย น้องคนนี้จะเลี้ยงง่ายไหมเนี่ย ตอนนี้กินนมครบสามขวดแล้ว
เลอเลอ
เดี๋ยวก่อนนะไบร์ทเราจะตั้งชื่อน้องว่าอะไรดีอะเราจะได้เรียกถูก
บิง
ชื่อน้องบิงดีไหม
โอเค
โอเค น้องคนนี้ชื่อบิง
เดี๋ยวขึ้นไปแปรงเดี๋ยวกินข้าวแล้วก็ขึ้นไปแปรงฟัน
โอเค ตอนนี้น้องก็สบายมาก
น้องหิวน้องหิวข้าวไหม
หิวข้าวไหมน้อง
โอเค
น้องหิว หิวข้าวอีกแล้ว เจอแล้วครับที่กินข้าว แล้วก็ตักข้าวออกมาจากโถ แล้วก็ป้อนกินข้าวทั้งหมดสามช้อน
น้องน้องพ่น
น้องเขาชอบพ่นน้องเขายังเด็กไง
ป้อนเร็วเลย
อู้ยัดเลยเหรอ
ใช่
ยัดใส่ปากเลย
เดี๋ยวขึ้นไปแปรงฟันแปรงฟัน
ใช่ แปรงฟันก่อนนะ
แล้วก็ไปอาบน้ำ
โอเค หนูหนู หนูแปรงฟันเป็น หรือว่าให้ให้พี่ไบร์ทแปรงล่ะ
ให้พี่แบง
ให้พี่ไบร์ทแปรงนะ อุ้ยน้องพ่นอีกแล้ว หรือน้องเออ
น้องน้องน้องบ้วนปาก
อ๋อ น้องบ้วนปาก
น้องไม่สบายเดี๋ยว
ฮะ มีไม่สบายด้วยเหรอ
ใช่
โอ้โห ตัวร้อนด้วย
เดี๋ยวนะ
ไบร์ท
แม่เข้าห้องน้ำ
ไบร์ทเราเราเลือกเด็กผิดคนมาแล้วล่ะ คนเนี้ยไม่ค่อยมีดีเลย เดี๋ยวก็ไม่สบาย เดี๋ยวก็ปวดท้อง เดี๋ยวก็เข้าห้องน้ำ เดี๋ยวก็ตัวเหม็น
ชิงช่อง
ตอนนี้เรากำลังชิงช่องแล้ว เช็ดชู่ด้วย อุ๊ย
ถูสบู่
อันนี้ถูสบู่ที่มือเหรอ
ใช่
อ๋อ ทุกคนเห็นไหม ถ้าเราเข้าห้องน้ำอย่าลืมล้างมือกันนะคะ ไปกันต่อ
แล้วก็ ป่วย
ป่วยต้องทำยังไง
เดี๋ยว
ป่วยต้องไปโรงพยาบาล
น้อง น้อง
น้องอะไรครับ
แพมเพิร์สเต็ม
น้องแพมเพิร์สเต็ม เราไปเปลี่ยนแพมเพิร์สกันก่อน ถึงจะไปโรงพยาบาลได้บิง ตอนนี้เราขึ้นมาชั้นบนแล้ว เรามาที่ อ๋อ ตรงนี้เรามีโต๊ะเปลี่ยนแพมเพิร์สนะครับ แล้วก็มีที่นอนด้วย อ้าว
ไม่ต้อง
อุ้ยได้แล้วได้แล้ว แกะแพมเพิร์สออกมาครับ แล้วก็ โอ้โห
อุ้ยน้องตด
น้องทอดแม่นมาก เป็นสีเขียวเลย อุ้ย ตอนนี้เราใส่แพมเพิร์สแล้วครับ
เปลี่ยนใหม่
ว้าว น้องยิ้มล่าเลยอ่ะ หน้าเขาหน้าเขาน่ารักเหมือนกันนะ
แล้วก็
บิง เหลืออะไรอีกครับ
อาบน้ำ
อาบน้ำ อาบน้ำแล้วก็ไปนอน
อาบน้ำแล้วแล้วก็ไปไปหาหมอแล้วก็ไปนอน
นอนนอนเสร็จแล้ว นอนเสร็จ นอนเสร็จแล้วก็
ไปหาหมอ
เราจะไปหาหมอก่อนหรือจะนอนก่อน
นอนก่อน
ไปหาหมอก่อน
หาหมอก่อนสิ ถ้าเป็นชีวิตจริงอะ ถ้าเป็นชีวิตจริงนะครับ เรามีไข้ตัวร้อนเนี่ย เราต้องไปหาหมอหรือกินยาก่อนนอนนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ต้องเอาสบู่มาถูมือ แล้วก็เอาสบู่มาถูมือ เอ้ย
ได้แล้วไป
ถูกแล้วถูกแล้ว
ไปโรงพยาบาลกัน
สะอาดแล้วเหรอ
นี่
ไหนโอเค
เนี่ยดูหน้าน้องสิน้องไม่สบาย
หอมแล้วหอมแล้ว เดี๋ยวเราไปโรงพยาบาลเสร็จแล้วนะครับฉีดยา
พ่อดูหน้าหนูสิ
อุ้ยหน้าหนูเริ่มแบบ หน้าหนูก็ยังร้องไห้อยู่นะ ใช่ไหมบิง
ไม่หน้าแบบหน้าหน้าแบบหน้าเหมือนป่วยอ่ะ
อ๋อ หน้าป่วย ใช่ หน้าแบบป่วยๆ ตอนนี้พี่ไบร์ทขับรถมอเตอร์ไซค์ไปนะครับ ระหว่างทางเนี่ย ก็ร้องไห้ไปตลอดทางเลย เมื่อเรามาถึงโรงพยาบาลแล้ว น้องไบร์ทรีบอุ้มน้องเข้าไปในโรงพยาบาล กดกิ่งเรียกพนักงาน พี่พนักงานถามว่า วันนี้เป็นอะไรมาคะ เป็นอะไรมาคะ
มาดูสุขภาพแล้วก็น้องไม่สบายมีไข้
น้องตัวร้อนเหรอคะ เดี๋ยวขอขอถามน้องหน่อยนะคะ
ให้ ให้น้องขึ้น
เดี๋ยวขอถามน้องหน่อย หนูหนูชื่ออะไรลูก
บิง
หนูชื่อบิงไหนขอจับขอจับหน้าผากหน่อยนะ
นี่
โอ้ตอนนี้อ๋อพี่ไบร์ทเริ่ม อันนี้พี่ไบร์ททำเองเหรอ
ใช่
แล้วคุณหมออ่ะ
อันนี้เป็นโรงพยาบาลที่สามารถทำเองได้
อ๋อ เป็นโรงพยาบาลที่ต่างประเทศพี่ไบร์ททำเองได้
แล้วก็ ไปกินยาป้อนยา
นี่คือประหลอดวัดไข้
เดี๋ยวตรวจ วัดไข้
โอ้โห สีแดง สีแดง แล้วก็ฟังเสียงหัวใจครับ ฮัตเชอร์อีกแล้ว โอ้โหป้อนยาครับ
ป้อนยา
ป้อนยา ช้อนที่หนึ่งอ้าม ช้อนที่สองอ้ามน้องจะอ้วกนะสิ
น้องพ่นน้องพ่น
เวลาป่วยอ่ะมันจะอ้วกนะ
เป็นตัวอะไรเนี่ย
ไหนไหน หุย ไข้ลดแล้ว
มาก่อนเลย
ไข้ลดแล้ว
น้องหิว
ต้องไปกินนมอีก
น้องอยากกินนมเดี๋ยว
หิวนม
หิวนมอีกนะ
กินนมที่นี่เลยแล้วกัน
เราจะกินนมหรือเราจะนอน
กินนมที่นี่เลยแล้วกัน
ไม่หนูหิวนม
หิวนมก่อนเหรอ
หนูอ่ะ
โอเค ไปครับ เดี๋ยวเราไปซื้อนมที่นี่นะครับ เป็นโรงพยาบาลเด็กเขาจะมีนมขาย
อ่ะ
มีมีน้ำแดงขาย
เดี๋ยวขี้หลังก่อนนะ
นี่นี่นี่ล้างมือให้สะอาด ตรงนี้ที่ชงนมใช่ไหมคะ
ใช่
แตะที่เครื่องเพื่อชงนม เมื่อชงนมเสร็จแล้ว เราก็รีบเขย่าเขย่า เอาละครับ เราจะป้อนนมแล้วนะครับเขย่า เขย่าหนึ่งทีกินได้แล้ว โอ้โห บิง ทำไมหนูเลี้ยงง่าย
อ้าวน้องพ่น
พ่นอีกแล้วหนูพ่นตลอดเลยอ่ะ สงสัยเด็กคนนี้เราเปลี่ยนคนไหม เราไปหาน้องคนอื่นไหมล่ะ
เด็กก็พ่น
เด็กทุกคนก็พ่นใช่ไหมไบร์ทเลี้ยงได้ไหม
ได้
โอเค
เลย
โอ้
ต้องไปอาบน้ำอีกแล้ว
อ้าวยังไม่ได้นอนเลยอ่ะ
ต้องไปอีกแล้วอีกแล้วค่ะ
จริงปะเนี่ย
เพราะเพราะเพราะว่า ตอนตอนนั้นอ่ะหนูหนูอาแบบเนี้ย
พี่ไบร์ท
แบบแบบไม่กินแล้วแล้วมันก็เลอะ
พี่ไบร์ทเราไปนอนก่อนเลยดีกว่าไหมเราตัวเราเองอ่ะคนเลี้ยงอ่ะก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะตอนนี้คนเลี้ยงก็คือพี่ไบร์ทอ่ะเริ่มหิวพี่ไบร์ทเริ่มเหนื่อยตัวเหม็นแล้วก็ต้องเข้าห้องน้ำแล้วพี่ไบร์ทก็ต้องง่วงแล้วด้วยเราต้องปล่อยเด็กไว้ก่อน
เนี่ย
เราจะเลี้ยงไหวไหมเนี่ย
ไหว
หรือว่าเอาไปคืน
ไม่
ไหวนะ โอเคตอนนี้เรามาอาบน้ำเด็กพี่ไบร์ทบอกว่าพี่ไบร์ทยังไหวครับเดี๋ยวค่อยไปกินข้าวทีเดียว
ไปนอนไปนอน
ถ้าถ้าน้องนอนเมื่อไหร่อ่ะพี่ไบร์ทก็จะได้เวลาไปกินข้าวนะ ตอนนี้เรากำลังจะพาน้องเข้านอนแล้วเราจะถึงเวลาแห่งความสุขของเราก่อนอื่นเรามาเลือกผ้าผ้าห่ม
ต้องกล่อม
โอ้โหต้องกล่อมด้วยน้องคนนี้นี่มันนอนยากจริงๆน้องคนนี้มันนอนยากจริงๆลืมตาทำไม เฮ้ยนอนแล้วนอนแล้ว
อ่า
เก่งอ่ะน้องนอนแล้วอุ้ยน้องฝันดีและตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะไปมีความสุขแล้วเพราะเรากล่อมน้องหลับแล้วไบร์ทเราไปกินชานมไข่มุกกันไหม
อันนี้ไม่มีอ่ะ
งั้นเราไปหาอะไรอร่อยอร่อยกินไหมล่ะ
ไม่มีอ่ะ
มีแล้วมีอะไรให้เราทำไหมแมปเนี้ย
มี
ไปดูซิมีอะไรสนุกไหม ตอนนี้นะครับพี่ไบร์ทได้เวลาเล่นสเก็ตบอร์ดนี่เอง โอ้ยได้เล่นสเก็ต
โรลเลอร์สเก็ตอ้าว
โรลเลอร์สเก็ตไปทั่วทั้งเมือง ได้ไหมได้ไหม
พี่ไบร์ทเลือกสีได้นะ
นี่ตอนนี้นะครับโรลเลอร์สเก็ตไปทั่วทั้งเมือง
เบเกอรี่
โอ้ น้องไบร์ทเข้ามาร้านขนมปังเหรอ
ใช่
ว้าวสั่งขนมปังกินดีกว่าโดนัทร้านโดนัท
เราเราทำเองได้
ทำเองได้ด้วย
ใช่
ไหนทำที่นี่ดีอ่ะทำเองทุกอย่างเลยอ่ะ
เอาอะไรดีพ่อ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราทำโดนัทสีชมพูไปเผื่อน้องบิงเนาะและส่วนน้องไบร์ทอ่ะน้องไบร์ทกินพิซซ่าแล้วกัน
ซ่าไหม โดนัท โอเค
โอเค พิซซ่าหน้าหัวใจไปเลย
พิซซ่ารูปหัวใจ
อืม
ซอสมะเขือเทศ
ใส่ซอสมะเขือเทศโอ้ที่นี่ดีนะครับทำเองได้ทุกอย่าง
แล้วก็ แล้วก็ผัก นี่
อุ้ยเข้าไมโครเวฟแล้ว ความร้อนความร้อนไบร์ทต้องกดให้พอดีนะ ถ้าความร้อนถึงเส้นแล้วเนี่ยเราต้องกดปุ่มนะครับ
โด
โอเค โอ้กำลังดี่เลย
นี มากินกัน
น่ากินมาก หลังจากที่เรากินพิซซ่าเสร็จแล้วเราจะเอาโดนัทไปฝากน้องตอนนี้เรามาทำโดนัทกันครับ
เอารูปอะไรดี
โดนัทเป็นวงกลมเลยเอาแบบ original
แล้วก็รสสตรอเบอรี
ใช่แล้วก็โรยท็อปปิ้งด้วย
่ สตรอเบอรี่
โอเค
เอาอันไหนดี
เอาเม็ดๆน่ะ
อันนี้
ใช่ ดูนะครับดูนะครับ
ก็ อัน
อุ้ยปักเทียนด้วยนะครับโดนัทปักเทียนนะครับ
ว้าว
เราจะเริ่ม เราจะเริ่มอบโดนัทแล้วนะครับ อุ้ยสีชมพูน่ากินหวานแหววมาก เอาละครับเอาละครับ
เอ้ย
โอเค เดี๋ยวเราเอาโดนัทไปฝากน้องบิงตอนนี้น้องบิงน่าจะตื่นแล้วนะเนาะ ไปไปกันไปกัน ไปครับตอนนี้เรากำลังเล่นโรลเลอร์สเก็ตไปหาน้องบิงแล้วนะครับวันนี้เราได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้กินโดนัท ได้กินอะไรด้วยนะ
พิซซ่า
พิซซ่า ตอนนี้เรากลับไปหาน้องบิงก่อนนะครับ ใช่ใกล้ถึงแล้ว โอเคถึงแล้วครับ ไหนนะน้องบิงอยู่ไหนนะ
น้องบิ้งอยู่ในห้องนอน
น้องบิงอยู่ไหนนะ ไหนอ่ะทำไมมีแต่
อ้าวอ้าวเรากินไปแล้ว
ทำไมมีแต่เตียงอ่ะไบร์ทกินโดนัทบิงไปแล้วเหรอ บิงหายอ่ะไบร์ทนี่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 บิงอยู่นี่
มันอุ้มไม่ได้
ไม่ได้
อ้าว
อุ้มไม่ได้
ไม่ใช่น้องบิงนะสิ ถ้าเป็นลูกเราเราจะอุ้มได้นะแต่ถ้าเป็นลูกคนอื่นอุ้มไม่ได้แต่ว่าตอนนี้บิงหายตัวไป บิงหนูอยู่ไหนอ่ะ
อืม
หนูหนูอยู่ไหนหนูมีคำใบ้ไหมตอนนี้น้องบิงนะครับ คานเล่น
เจอยัง
แล้วก็เดินเล่นบิงมีคำใบ้ไหมว่าอยู่หนูอยู่ตรงไหนอยู่ใกล้ๆสีอะไร ตอนนี้พี่ไบร์ท
อยู่ตรง ห้องพยาบาล
อยู่ห้องพยาบาลคำใบ้ที่หนึ่งบิงอยู่ห้องพยาบาล เอาแล้วนะครับน้องไบร์ทกำลังเดินไปหานะครับ ใกล้ถึงห้องพยาบาลแล้วนะครับ ไปห้องพยาบาลห้องที่หนึ่งเข้าไปดูสิ มีไหมครับ ใต้เตียงอ่ะใต้เตียง บิงก็ชอบเล่นแอบใต้เตียง มีไหมมีไหมไม่มีอ่ะบิงคำใบ้ที่สองคืออะไร
เว้ยมันมันก็จะหาเจอแล้วนะแน่
ไม่เป็นไรอุ้ยเจอแล้วเหรอ
นี่
อุ้มเลย
เจอแล้วบิงแอบอยู่ใต้โต๊ะใต้เก้าอี้นี่เอง พากลับบ้านเลย
ไปเราเราขึ้นไปทำกิจกรรมกันไหม
พาน้องไปทำกิจกรรมเหรอ
ใช่
มีกิจกรรมอะไรอีกล่ะ
มีกิจกรรมชั้นบนอยู่จะพาไป
โอเคโอเคไปดูกันครับ น้องร้องไห้ด้วยอุ้ย นี่ทุกคนดูดูหน้าน้องสิหิวนม หิวข้าวปวดอึ
อ่ะ
แปรงฟันเหรอแปรงฟันก่อนเลยเหรอ
ใช
มาแปรงฟันตื่นนอนก็ต้องแปรงฟันไงคะ
่
โอเคตอนนี้เราแปรงฟันอยู่โอ้น้องพุ่งอีกแล้วน้องพุ่งปากหอมแล้วไปเดี๋ยวเราขึ้นไปหาที่นั่งกันไบร์ท ถ้าเกิดจะทำอะไรให้ดีเราหาที่นั่งให้ดีก่อนเราจะนั่งที่ไหนดี
เราเราจะพาพาน้องไปทำกิจกรรม
โอเคไป
แต่ว่าหนูต้องใส่แพมเพิร์สปวดชิ้นช่องและแล้วก็หิวข้าวหิวนม
นี่ให้น้องเล่นรถ
ให้น้องเล่นรถก่อนรอบหนึ่ง
ไหนบิงเอารถอันเนี้ยเอารถ
น้องเขาจะเล่นไหมเนี่ย
น้องฉี่แตก
ฮะ พี่ไบร์ทน้องฉี่แตก
อืม นี่
พี่ไบร์ทพี่ไบร์ทต้องเช็ดฉี่ก่อน
อ้าวเหรอ
ใช่น้องฉี่แตกฉี่เหม็น เช็ดได้ไหมอ่ะ กวาดถูเลยโอ้โหยแสดงว่าพี่ไบร์ทปล่อยจนน้องฉี่แตก เราต้องทำทำให้น้องอารมณ์ดีก่อนหรือเปล่าเราถึงจะมาเล่นได้อะ
โอ้โหพ่อแบงค์มันมีอะไรตลอดเลย
หรอมันจะมีขึ้นตลอดเลยเหรอ
อืม
โอ้โหงั้นเราลองเล่นก่อนนะ
นี่ให้น้องขับรถเดี๋ยวไปขับด้วย
นี่น้องขับรถแล้ว ไบร์ทขับด้วยน้องน้องขับเก่งจังอุ้ยมี zipline ด้วยน้องน้องเล่น zipline ได้ไหมตอนนี้นะครับน้องกำลังจะปีนปีนขึ้นมาแล้ว
น้องเล่น zipline เหรอ
อุ้ย น้องเล่น zipline
ไปไหนอ่ะ
อุ้ยทุกคนไปไปตามไป บิงบิงดูพี่ไบร์ทอุ้ย zipline กลับมาก็ได้เหรอ
ใช่
อ๋อ zipline ย้อนไปย้อนมาได้ด้วย
ลอง ลอง zipline
อุ้ยพี่ไบร์ทไปแล้วไบร์ทตามไป
ตามมาน้อง
บิงตามมาแล้วเย
ทางนี้ทางนี้ทาง้นี้
อยากเล่น
เฮ้ยตรงนี้ต้องกระโดดเหรออ๋อ zipline มีสองแขน เฮ้ยดีดี
ต่อไปทางนี้
เล่น zipline ได้อุ้ย zipline ลอยขึ้น
ต่อไปทางนี้
โอ้โห zipline ที่นี่มีแบบหลายหลายมุมเลยเนาะ
ใช่
อยากเล่นตรงนู้นน่ะ
ไปไหมไปไหม แล้วก็กระโดดลงไปตรงนี้เลย
กระโดดได้เลยเหรอ
น้องกระโดดได้
โอ้โหตัวเล็กแค่นี้กระโดดเก่งจัง
มาเลย ใช่
โอเค ตอนนี้เรากลับมาพักผ่อนที่บ้านของเราแล้วนะครับ สนุกไหมครับทุกคน
สนุ
สนุกโอเคครับทุกคน
ก
และนี่คือคลิปสนุกสนุกกับการเลี้ยงน้องนะครับ
ร้องไห้อีกแล้ว
เป็นคลิปเลี้ยงเด็กที่เราชอบมากๆ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เกมนี้ดีนะ ชื่อเกมว่า Twilight Daycare ใช่ไหม
ใช่
โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้
พ่อรู้ได้ไงอ่ะ
เราก็ลากันไปก่อน ฝากเพื่อนๆ
พ่อรู้ได้
กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไว้ด้วยนะ
พ่อ